สวัสดีครับ แสตมป์ล้อซิ่งครับ วันนี้มาชม Fortuner นะครับ เปลี่ยนโช้คพร้อมโหลด หน้า หนึ่งจุดห้า หลัง สองจุดห้า นะครับ fitment เท่ากันเลยครับ หน้าหลัง ตัวนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนปีกนกนะครับ ตั้งศูนย์แล้วได้ประมาณนี้ครับ สุดแล้วนะครับ ก็จะกินยางนิดๆครับ เดี๋ยวไปชมโช้คหลังกันครับ ล้อขอบ ยี่สิบ นะครับ อ่า อันนี้โช้คปรับแปด นุ่มหนึบ ปรับได้เลยครับ ไม่แข็งนะครับตัวนี้ เดี๋ยวพาชมรอบคันอีกหนึ่งทีครับ ช่วงเด้งอยู่ประมาณ สี่ นิ้วสอดนะครับ ไม่ถึง สิบ เซนนะครับ สวยมากครับ